ตกเวทีซะนะกูเด้อ
จะแพ้จะแพ้แพ้สูมัน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเวทีนี้อะไรวะ กูน่ะ
สูมันแพ้สู
โอ้
เอาสวดสวดพี่น้อง
สา
เป็นจังไหนแม่
เอากูไปส่งโรงพยาบาลจังหวัดเนี่ย
เป็นหยังบัด
เอลเคส สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวอุทุมพรพิสัยครับพี่น้องชาวขยุงสุขุทุกคนที่ให้โอกาสหมอลำเสียงวิหคได้มาทำการแสดงในค่ำคืนนี้ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสุขุทุกคนครับสา
ว่าจะไหนแม่
กูเมีย
คุณย่าคะ
เต้นแห้งเลยนะโรงพยาบาลยังอยู่ไกลอยู่เลย
คุณย่าเด้าหรือโดนไฟช็อตคะ
วางสัตว์ละมันมาขึ้นจังหน่อยที่ไหน เออธรรมดาล่ะบ่เคยจังสั่นเนาะ
จ้า
บ่เคยเดาจังเทียเนาะ
แง่แล้วบริสุทธิ์
สูด พี่น้องมาเบิ่งการแสดงเสียงวิหคได้คำขึ้นนี่ฝากผลงานปีที่หาไว้ได้ออกบอกออมใจพี่น้องได้นะครับเด้อผู้ใดมานั่งเบิ่งนั่งชมขอให้ลำคอยด้วยขอให้ถูกหวยงวดจีมาสามโตตรงๆเด้อสาธุ
อย่าลืมนะพี่น้องเด้อมืออื่นเด้อ
เออ
409
ไปได้มาจะใส่กู
ไฟฝัน
ตัวพี่ตัวน้องในมึงนี่
ไฟว่าใครตัวเลข409นี่นะ บ่เกิน5 ปีมันต้องออกละเทื่อนึง
ยายมันสิออกเลขละ
เลขไหนเลขละ
29
ว้าย
เพราะว่า
ไปได้มาจะใส่บาทเนี่ย
คุณย่าคะหนูจะเล่าให้ฟัง
เออ
ก็คือว่า
เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่เราเป็นบ่ฟังดอกปะเฮาปะ
ไม่งั้นก่อน
พี่เราเป็นบ่ฟังดอก
ร้านสิเล่าเรื่องยังไงบ้าง
เรื่องเลขบ่ลูก
ว่าเรื่องสอบ
ท่านบอกเรื่องเลขกูนั่งเอาเลยเนี่ย
พี่น้องมันไม่เห็นหนู
อัน
เออเอาเรื่องให้ฟังได้เป็นหนัง
อันเพื่อนในห้องหนูอันวันนั้นน่ะหนูไปสอบ เพื่อนในห้องหนูมี30 คน
30 คน
แล้วหนูสอบได้ที่29
อ๋อ เก้าเล็กสิลูก
29ค่ะ
มาหยิบเก้า
ได้คะแนนเยอะกว่าเพื่อนนะคะเนี่ย
หนูเก่งมากเลยลูก
บอเก่ง
สาฉีดยาไปก่อน
บอ29บอเก่ง29บอเก่ง
ก็ได้กัน
30ค่อยเก่ง
นั่นเห็นปะล่ะที่หลักก็บอกที่30ลูก
แล้วเกือบขาด โอ๊ยหัวจะแกะออกมาแต่ขาดเลย
มือหนึ่งข้างขางรถมือหนึ่งซิบแตกมือนี่เป็นยังไง
เกือบขาด
โอ้ยมันคือว่าใหญ่น้ำพ้นอย่างนี้เป็นจังไหนนี่คนละใหญ่ไปหนาไปเรื่อยแต่จังไหน
ขาดคู่เมื่อกี้กะสนมันง้อ
เออ
ง้อยังสิ
เออ โอ้ยเนาะเอาบักหลาในน้ำตกกับพี่น้องก่อน
สวัสดีครับผมน้องตังฟูนันทภูมิครับลูกหลานพ่อพ่อแม่อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูครับ
สดๆในบักหลานะครับ อายุจักปีละลูก
อายุ 11 ปี 11 เดือนครับผม
11 ปี 11 เดือน ตอนนี้เรียน ป.ไหนแล้ว
ป.6 ครับ บ่ทันได้ขึ้น ม.1 เพราะว่าเพิ่นเลื่อนสอบครับ
เพิ่นเลื่อนสอบแล้วบ่ได้ขึ้น ม.1 นำหมู่เนาะ เอาอีหล่าได้ประทานคุณเห็นในลูก
อีหล่าข้าอยากน้ำบักม่วงอยู่ค่ะ
เอ้ย เร็วๆ ให้เวลาอีก 1 นาที บอกกับพี่น้องภาษาเต้ย
แป๊บนึง
หนึ่ง สอง สาม แท็กเตอร์
ในขณะที่ถ่าหลานนะครับ นอกจากจะได้กะขอฝากนะครับ หมอลำเสียงวิหคนกพงศกร ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องนะครับ แล้วก็อีกวงหนึ่งนะครับ ฝากพี่น้องและกันแล้วกันครับ นั่นก็คือหมอลำอลังการโชว์
ค่ะ
หมอลำอลังการโชว์นี่นำโดยน้องจุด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  และกำนันแพนะครับ หมอลำอลังการโชว์ฤดูกาลหน้านะครับ ไม่อยากโม้
โอ้ย มาแต่มึงเป็นลูกหัวหน้าวง สิเฮ็ดจังไดก็ได้เนาะ โอ้ กูจะห่อเอาแล้วใครเมื่อยหรอ
หนูยืนขาเดียวได้
ข้างหนึ่งใส่ส้นสูง ข้างหนึ่งใส่รองเท้าแก้วเหรอลูก
ใช่ค่ะ
โอ้ย น้องกูก็ได้บอกว่าจบกัน ขอเวลาพูดนิดนึง
ได้ค่ะ
จะได้กระฝากหมอลำอลังการโชว์ ไปได้ออกบอกออมใจพี่น้องเลยนะครับ และอีกวงหนึ่ง ราคาบ่แพงครับ เริ่มต้นที่ 230,000 ฮอด 280,000 มาหาพี่น้องทางศรีสะเกษเกตจัก 250,000 กับพ่อเนาะพี่น้องเนาะนะครับ จะได้ฝากไว้กันแล้วกัน คันมีการมีงานเอิ้นใส่ได้ครับ บริหารงานโดยบอสโน บอสนก และบอสใหญ่ครับ ผู้จัดการใหญ่หมอลำแฟนคลับ .com มื้อนี้เพิ่นก็มา ตัวลุงใหญ่อยู่ไสล่ะลูก
อยู่หลังเวทีค่ะ
แล้วไปนั่งหน้าแหล่อยู่ทางไหน <laughs> อยู่ทางหลังอยู่หันอีก จะได้ฝากหมอลำอลังการโชว์ด้วยนะครับ ผลงานยิ่งใหญ่ตระการตาแน่นอน แต่ราคาบ่แพงนะครับ เพราะว่าหมอลำใหญ่ซุมื้อนี้มีแต่หลักสามกว่าแล้ว ฝากพี่น้องไว้กันแล้วกันครับ อีกวงหนึ่งครับ หมอลำอลังการโชว์ครับ
ก็อยู่นี่คือราคาย่อมเยาจับต้องได้พี่น้อง การเล่นสอดแจ้งคือกัน
แม่น
อลังการแท้แน่นอน ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้แหละแนะนำตัวครับพี่น้องบัดนี้
สวัสดีค่ะ น้องอ๊ะอาย สกุณาพร เสียงวิหคค่ะ ลูกหลานพี่น้องอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ
จ้า
อีหล่าน้อยก็ขอฝากเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องชาวศรีสะเกษแหน่เด้อค่ะ อิหยังก่อค่ะพ่อ บ่ได้ยินดอก ค่ะ อีหล่าก็ขอขอบคุณของฝากของต้อน ขอบคุณความฮักความแพง ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
จ้า
อิหยังก่อค่ะพ่อ
โอ้ งวดนี้ได้ตัวใด
งวดนี้ได้ตัวใด
บ่บอก
เอ้า อีกอย่างหนึ่งนะพี่น้องเด้อ ฝากส่งกำลังใจเนาะ ไปให้พี่น้องที่วัดแผ่นดินไหวอยู่ทาง กทม. นะคะ ว่าจะเป็นลูกเป็นหลานเฮากับไปเฮ็ดงานอยู่แถว กทม. กะคันบ่คือ กะโทรเอิ้นกลับมาบ้านก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นะคะ เพราะว่าทางบ้านแม่ยายสากะถืกหินหล่นลงมาทับสองสามคนอยู่นะคะ ส่งกำลังใจไปให้กันเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า อะโสยังกันแย่กับหลานนี่
เอา เขาบอกเรื่องแดนเซอร์หญิง
เอาไปยังแดนเซอร์หญิงเป็นหยัง
ปกติแดนเซอร์หญิงเฮาหลาย
แต่ว่ามื้อนี้ลดลง
เอาคือเป็นบางๆ ตาเป็นหยังเฮ้อ
ไปเกณฑ์ทหาร
เฮ้ย เอาแดนเซอร์หญิงก็จะได้ไปเกณฑ์ทหาร
จ้ะ
แห่งจดหมายลามาวางแต่ติลูก
ค่ะ
โอ้ย น้อยแดนเซอร์หญิงไปเกณฑ์ทหาร พ้อกันช่วงลำเรื่องต่อก่อน อีหล่าออกลำเรื่องสอดแจ้งบ่ลูก
ออกสอดแจ้งค่ะ
จ้า
อย่าเฝ้า อย่าเฝ้า
ยัง
เกิบคู่นี่ไปเฮ็ดจังไดนี่
ถือเอาเข้าไป เอาพ้อกันใหม่ในช่วงลำเรื่องต่อก่อนกันแล้วกัน สดๆ ให้น้องกังฟูกับน้องอาอายนะครับ ณ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอนำพาแฟนๆ ไปพบกับหัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงาน นี่คือพระเอกเสียงวิหค นกพงศกร
หมอลำเสียงวิหคนกพงศกร วันนี้ขอกราบขอบพระคุณไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลขะยูง นำโดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลทุกท่าน คณะกรรมการการจัดงานทุกท่าน เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ขอกราบขอบพระคุณไปยังแฟนคลับแฟนเพลงจากหลายสถานที่ ที่เดินทางมาให้กำลังแรงใจหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรในฤดูกาลนี้ ขอขอบพระคุณไปยังบริษัทของคุณศรีสุขจำกัด ผู้ให้การสนับสนุนหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรในฤดูกาลนี้ ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ เครื่องดื่มชูกำลังโอทีเอเนจีดริงก์ ผลิตภัณฑ์สบู่อาบน้ำออเร่ ผลิตภัณฑ์เซฟเล่ ผู้ให้การสนับสนุนหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรตลอดทั้งฤดูกาล ส่งความสุขให้กับแฟนๆ ขอให้แฟนๆ มีความสุขมากๆ ในการรับชมหมอลำเสียงวิหคนกพงศกร
พระคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดังมา